สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปุ๊กก็จะพามาแนะนำจุดเด่นของจักรโพ้ง bernette รุ่น B64 Airlock นะคะ ซึ่งเป็นตัวปุ่มสำหรับปรับ MTC ค่ะ ตัวปุ่ม MTC นี้นะคะ ก็มีหน้าที่ช่วยสำหรับปรับความตึงได้อัตโนมัติ แทนการใช้ปุ่มปรับความตึงได้ด้านบน ตัวปุ่ม MTC ค่ะ จะมีในจักรรุ่น bernette B64 ถ้าเป็น Bernina ก็จะเป็น Bernina รุ่น L450 นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราอะค่ะ ปรับความตึงได้แบบอัตโนมัติทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ตัวปุ่ม MTC ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวตำแหน่งที่สำหรับทำตัวม้วนริมกลมหรือม้วนริมแบนนะคะ ระวังจะใช้งานผิดตำแหน่งกัน ให้ดูที่ตัว ลิ้นชักนะคะ ตัวสลักที่เราจะดึง ถ้าเป็นตัวสำหรับทำม้วนริมกลมม้วนริมแบนสังเกตว่าก็จะมีตัวพลาสติกสีขาวคลุมอยู่ ถ้าเป็นปุ่ม MTC นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 step คือค่ามาตรฐานที่เป็นขีดตรงกลาง กับตำแหน่งบวกและตำแหน่งลบ เดี๋ยวปุ๊กจะทำการปรับปุ่ม MTC ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ สังเกตที่ตัวไขควงตรงนี้นะคะ ชี้อยู่เราจะเห็นว่ามันเป็นตัวสลักตัวเดียวกันกับตัวที่ม้วนริมกลมและม้วนริมแบน เดี๋ยวปุ๊กจะปรับให้ดู ถ้าเราปรับไปทางเครื่องหมายบวก สังเกตว่าตัวสลักตัวนี้จะห่างออกมา ทางด้านขวามือ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราไปดันไปทางตัวเครื่องหมายลบ ตัวสลักตรงนี้จะผุบเข้า ก่อนที่ปุ๊กจะเข้าไปปรับตัวปุ่ม MTC ให้ดูนะคะ เราก็จะต้องรู้ก่อนว่ามันมีกรณีไหนบ้างที่เราจะใช้ปุ่มสำหรับปรับ MTC หลักๆค่ะ ถ้าเห็นจากในรูปนะคะ เห็นจากในคลิปวิดีโอตัวนี้ก็จะมี 2 อย่าง คือทางฝั่งที่เป็นด้านซ้ายมือค่ะ สังเกตว่าตัวตะเข็บเส้นสีแดงห่วงจะเหลือ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งด้านขวามือ ตัวตะเข็บที่ปุ๊กโพ้งออกมามันค่อนข้างที่จะห่อ ตรงนี้ปุ๊กทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะพาเข้าไปปรับในคลิปอีกทีนึง กรณีแรกที่เราจะทำการปรับปุ่ม MTC ก็คือเวลาที่เราโพ้งออกมาแล้วอะค่ะ สังเกตเนาะในคลิปวิดีโอตัวนี้ผ้าด้านหน้าค่ะ ก็จะห่อตัวด้านหลังก็ห่อตัว ความตึงได้ก็จะแปลกๆ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการปรับปุ่ม MTC อะค่ะ ไปทางเครื่องหมายบวกทำให้ไอตัวสลักสำหรับม้วนริมกลมริมแบนนะคะ มันห่างออกมาเพื่อให้ความตึงได้ของด้านบนและด้านล่างสมดุลกันแทนการปรับความตึงได้ด้านบน ในกรณีที่เราโพ้งแล้วนะคะ เราผ้ามันห่อมันย่นแบบนี้ ให้เราทำการปรับตัวปุ่ม MTC ตรงนี้ไปทางเครื่องหมายบวก เพื่อที่จะให้ลิ้นชักอะค่ะ ตัวสลักสำหรับม้วนริมกลมริมแบนนะคะทางออกมาทางด้านขวามือสังเกตว่าตัวลิ้นจะถ่างออกมาทางด้านขวามือแค่เล็กน้อยเท่านั้น เพื่อเป็นการช่วย ปรับให้ตัวผ้าไม่ห่อ หลังจากที่เราปรับปุ่ม MTC ไปทางด้านบวกแล้วเราโพ้งออกมาดูแล้วนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างของผ้าทั้งสองฝั่งเลยว่าฝั่งหนึ่งอะค่ะ ที่ไม่ได้ปรับปุ่ม MTC ไปทางด้านบวก ผ้าจะห่อ อีกฝั่งหนึ่งที่ปุ๊กปรับเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ผ้าก็จะเรียบเนียนสวยแบบนี้ กรณีที่ 2 ที่เราจะต้องปรับปุ่ม MTC นะคะ ไปทางด้านลบ สังเกตว่าในคลิปวิดีโอตัวนี้ผ้าที่ปุ๊กโพ้งเอาไว้อะค่ะ เส้นสีแดงจะเหลือออกมาทางฝั่งด้านขวามือของเราเห็นไหมคะ เป็นลูปเหลือ ตรงนี้เราจะต้องปรับตัวปุ่ม MTC มาทางด้านลบ เพื่อให้ตะเข็บมันสวยขึ้น ตัวสลักที่เป็นตัวทำม้วนริมกลมและม้วนริมแบนนะคะ ก็จะผุบเข้าตามในคลิปวิดีโอตอนต้นที่ปุ๊กปรับให้ดูก่อน ซึ่งตัวนี้ปุ๊กเปิดฝาครอบให้ดูแล้วก็ยังไม่เห็นกลไกนะคะ อาจจะยังงงๆกันนิดนึงให้กลับไปดูวิดีโอตอนเริ่มต้น ว่ากลไกการทำงานของเครื่องหมายลบอะค่ะ ตัวสลักที่เป็นตัวทำม้วนริมกลมริมแบนก็จะผุบเข้าไปทางด้านซ้ายมือ หลังจากที่เราดันตัวปุ่ม MTC ไปทางด้านลบแล้วนะคะ เราก็จะลองโพ้งดูก่อน เราลองเอาตัวที่เราโพ้งแล้วนะคะ ออกมาเทียบกันดูนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายมือสังเกตดีๆ ว่าห่วงของเส้นสีแดงจะเหลือออกมา หลังจากที่ปุ๊กปรับปุ่ม MTC ไปทางด้านลบแล้วค่ะ ตะเข็บก็จะเรียบสวยเหมือนทางฝั่งขวามือ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ชมคลิปสำหรับปรับปุ่ม MTC ดูแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ลองปรับแล้วก็ลองใช้งานกันดู ท่านไหนที่ทดลองปรับแล้วมีปัญหานะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามได้ตามช่องทางที่ปุ๊กขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube bernina Thailand ด้วยนะคะ